ทำไมต้องเป็นกูที่เธอเดินจากไปทั้งทั้งที่ตัวกูรักมึงจนหมดทั้งใจ กูรักไม่
นะครับ แล้วผมก็ได้เป็นทาสการตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคนที่ชอบซื้อของที่เซเว่น นะฮะก็จะรู้ว่า เซเว่นเนี่ยชอบมีอะไรทำให้เรา เสียตังค์ได้ตลอดเวลาเลยนะครับวันนึง ได้แล้วก็โดนจะได้นะครับผมสำหรับ KitKat เซตสะสมของ KitKat อีกแล้วอีกแล้วนะว่าอีกแล้วเพราะว่า ผมซื้ออ่า ลำโพงบลูทูธ KitKat มาแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ทันกล้อง เสียดายมากเลยไม่ทันกล้องฟิล์มใครมีกล้องฟิล์มติดต่อมาได้เอาสิวขึ้น นะแล้วก็โดนมาแล้วหนึ่งอัน สองร้อยสี่สิบเก้าบาทโดนด่าแน่นอนแต่ว่า กระเป๋าผมมันพังนะครับมันเก่าแล้ว ผมได้เวลาเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ เดี๋ยวไปดูกันว่า กระเป๋า KitKat จะตอบโจทย์ผมหรือเปล่านะฮะมีสามสี ผมว่าสีขาวน่าจะสวยสุด เราจะ unboxing กันนะตัดระวังระวังนะระวังไม่โดนกาวนะ อะไรโอ้ยสวย นี่มันอะไรนะ price tag price tag อ่านว่าอะไรวะ ไฟไฟ tag เออ price tag คืออะไรวะมันเพลงของเพลงของนี่เหรออาจจะลองแกะข้างในดูเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับผม กระเป๋า KitKat แหละ เดี๋ยวนี้การการทุกอย่างก็เป็นแบบง่ายๆนะครับผมแบบติด นี่เอาแล้วก็มีสายข้างในให้เฮ้ยโอเค
ก็ไม่ได้หนามาก
เหมือนเหมือนไอเอาพวกพวกป้าย
ผ้าแต่สวย
ป้ายไวนิลมาทำเป็นกระเป๋า เออดีอยู่ดีอยู่
ก็ใส่ได้เยอะ
นะครับผมดูโทรศัพท์ดิอันนี้ iPhone สิบเอ็ด นะ iPhone สิบเอ็ด ดูเครื่องหนึ่งผมว่าได้ประมาณ สามเครื่องนะครับผมจะพกทำไมสามเครื่องวะ นะก็คือใหญ่แน่นอนแล้วก็ งานถือว่าดีครับนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือในกล่องเนี่ยมันมี KitKat ให้ด้วยสองอัน นี่แบบนี้ อ่านะ สำหรับคนที่เป็นทาสการตลาดของ KitKat อย่าลืมไปสะสมแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งกล้องกันกล้องฟิล์มรุ่นใหม่กันน้ำได้เปลี่ยนฟิล์มได้ด้วย หมดแล้ว แต่ว่าหาสั่งตาม Shopee ก็ได้นะฮะอย่าบอก KitKat แล้วกันว่าได้สั่งนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีตอนนี้ผมสะสมเป็นตัวลำโพงของ KitKat อยู่เหมือนกันแล้วกันแล้วก็ใครที่เป็นทาสการตลาดของ KitKat ก็อย่าลืมไปติดตาม มีหมวกด้วยใช่เป็น bucket ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอา bucket มารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ขอตัวลาก่อนกับกระเป๋าใบใหม่
ทำไมต้องเป็นกูที่เธอเดินจากไปทั้งทั้งที่ตัวกูรักมึงจนหมดทั้งใจ กูรักไม่พอใช่ไหม หรือมึงไม่เคยมีใจมันพังลงมึงก็คงไม่รู้มึงบอกว่าตัวกูที่ทำมึงต้องเสียใจ
ทุก